ซุปตาร์เห่ยินดี ไฮโซหนุ่มคนดังควงเฟ้นสาววิวาห์แล้ว ขอแสดงความยินดีกับท็อปณัฐเศรษฐ์ พูนทรัพย์มณี กับเฟ้นสาวคนสวย โอปอปานหทัย สมัทธสอนบุตร ล่าสุดเมื่อวันที่ วันที่ แปด มกราคม ทั้งคู่ได้ควงกันเข้าประตูวิวาห์แบบเรียบง่ายท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกบนภูเขาและใบหญ้า งานวิวาห์ครั้งนี้จัดขึ้นแบบเรียบง่าย มีซุปตามาร่วมงานด้วยอาทิคิมเบอร์ลี่หมากปรินและ โบเบญจวรรณ สำหรับท็อปณัฐเศรษฐ์ได้ขอเฟ้นสาวแต่งงานข้างเตียงนอนของคุณแม่ฝ่ายหญิงเพราะคุณแม่ในตอนนั้นปอ ป่วยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่หลายคนน้ำตาซึมไปตามๆกันเลย ท็อปณัฐเศรษฐ์ พูนทรัพย์มณีหนุ่มหล่อโอปป้าดีกรีด็อกเตอร์ โดยท็อปเป็นลูกชายคนเดียวของชัยโรจน์และรุ่งฤดีพูนทรัพย์มณีตอนนี้นั่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท ไอ ดี พี Packaging จำกัด ซึ่งดำเนินธุรกิจด้านการผลิตส่งออกขายส่งสินค้าประเภทกล่องพลาสติกบรรจุอัญมณี ปากกานาฬิกาและอื่นๆ โดยท็อปเริ่มจากการเป็นกรรมการจนมาเป็นกรรมการบริหารและ ซี อี โอ หลังจากเข้ามาทำงานได้ ห้า ปี ก็ได้การจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน หนึ่งพัน ซี อี โอ ยอดเยี่ยมของอาเซียน